อ๋อ
เป็นชื่อที่พ่อ
เป็นช่อง ดานั่นเองครับ
แต่โอนให้แม่ไอโอนโอนให้ลูกสาว เราก็ต้องไปรับรองด้วย
อ๋อ
นี่บาทนี่ครับทุกคนครับ
อ่ะให้มันให้มันให้มันเสร็จ
เซ็นรับรอง
ให้มันแบบจบไปเลย ให้มันเสร็จเลยมันคือว่ามัน
อาอาอา
เราจะทำบ้านที่หลังก็ได้
ด้าน ยอนครับ
พี่ออสจะพี่วีออสจะลากกอกเลยใช่ไหม
อ่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ ผมไม่ในคือ
พี่ออสทนไม่ไหวกับพวกหนูแล้วใช่ไหมสี่คนเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้ทนไม่ไหวคือเราเราเรากลับบ้านอุดรไปทำธุระครับ ผม
อ่ามาทำธุระก็เลย
ครับ ไป ทำธุระครับ
ใช่ ก็ไปกี่วันพี่
คือ น่าจะสองวันครับ
โอเค
เพราะว่าผมต้องทำธุระหลาย ๆ อย่างอยู่
เอากล้องจ่อกันสี่ห้าคน
หลายอย่างอยู่ครับ
ครับทุก
คนมองเพียบ
ก็ประมาณไม่เกิน
คนครับ
FC
สองวัน
อ่า
ต้องคุยกับแม่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเขามองกันแล้ว
แล้วไปเยี่ยมแม่ด้วย ไปเยี่ยมแม่ด้วยนะไปเยี่ยมแม่ไม่สบาย
ไปให้รถ รถรถจะออกแล้วนะ
คุณยายก็ไม่สบายใช่รถสกลไหม
ไป รถจะออกแล้วเร็ว
นี่นี่อุดรนี่
อุดรนู่นเร็ว
เหรอ
มาอุดรเนี่ยไป
ไปเร็ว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 
ครับ
ไปไป
ไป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 
ครับผม
ไอ้ประกอบไอ้ไอ้นกได้ก่อนไอ้นกได้เนี่ย
ไปไป อ่ะกอดกันหน่อยกันกันหน่อยอ่ากอดกันหน่อยกันหน่อยเอ้
อ่ะ
โอ้
ย
ย
โอ้ยไปกันนานแท้เนาะพวกเจ้าเนี่ยเนาะ
เออ คือกันคือแบบว่าไปกันนานเนอะ
ไปไป
ไปกันนานแท้เนาะ
เออ
ไปกี่ชั่วโมง
ครับผม ครับผม
เจ้าไปกี่ชั่วโมง
อุดรเหรอสามชั่วโมง
ไปสามชั่วโมงถึงอุดร
สามชั่วโมง
เออเออเออครับครับ
ไปอุดรไปอุดรไม่ใช่อุดรเนี่ย
ครับผม
ฮะ
นี่ไอ้
ไปเจ้าขึ้นรถไปใช่พอ
อุดรครับ
ตรงนี้เด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้ยทำอย่างนั้นไปตั้งสามปีนะ
ไปไปเป็นเดือนเป็นปีเลยนะ
โอ้ยอยาก
ไทยไงไทยไงไทยไง
อยากอะไร ข้างในโอ้โอเคค่ะถ่ายข้างในเขาเรียกไปถ่ายข้างในโอ้เขาเรียกไปถ่าย เอาถ่ายเลยค่ะถ่าย
อ่าฮะ
คนเดียวป่ะครับ
เดี๋ยวให้เออเออครับอาอา
คนเดียวครับ
ช่องนี้นะ channel ค่ะ
อะไรนะ
อ่ะเดี๋ยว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 เอาไลฟ์สดอยู่เอาถือกล้องให้หน่อยเอาถือกล้องเอาเอาทำงานทำงาน
บริษัทไล่สดทั่วโลกนะ
ฟุกฟุกฟุกไล่ไล่สดไอ้ฟุก
FC ช่วยทำงานด้วยนะ
ไล่สดทั่วโลกนะฮะ
ช่วยทำงานด้วยนะคะขอบคุณค่ะถ่ายคลิปก่อน
จ้า มาจากบ้านกกอกนะนี่มาจากบ้านลุงพลนะครับเนี่ยเออ
ครับ
โอ้ยบ้านลุงพลดังแล้วนี่
อ่านี่นะคะจ่ายค่า
โอ้ FC หลายอย่างขนาดเนาะ
จ่ายค่าตั๋วเยอะ
ครับ ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ครับ
ขึ้นรถได้เลยนะคะ
กี่นาที
ออกบ่ายสองนะครับบ่ายสองตรง
พี่ ถ้าไปถึงเอาไปโผดเลยนะ
ฮะ
เอาไปโผล่รถไฟรถโหดไหนน่ะ
ฮะ
เอาไปโผล่
พี่ออส
ฮะ
ไปถึงเขาจะเอาเจ้าไปโผดหนองห้วยข้างๆทาง
บทหนองห้วย
เออโผดหนองห้วย
เด็กก็บทหนองห้วย
โผดหนองห้วย
อ่า
เออตอนนี้
ไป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 มาถือให้อีกทีพี่นกเอากอดกันนะเอาอ่ะตอนนี้กอดกันจริงๆอ่ะ
ไป ฮะ
อ่ะอ่ะหน้ารถหน้ารถอ่ะ
เอาเอาเลขไปค่าเอาเลขกลางน้ำเขาใส่สีไข่เอฟพี่เอฟซี
โอ้ ย
ไอ้เอฟซีเนี่ย
เออ
ฮะ
ถ่ายรถเบอร์สิบเจ็ดด้วย
โอ้ยถ่ายรถมาสิบเจ็ดด้วยป่ะ
ใช่ใช่ถ่ายให้
ให้มี FC
ไป
หน่อย
ด้วยมี FC ด้วยนะ
ไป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 เอาเอาเอาเดี๋ยว ใครจะถือกล้อง เอาพี่น้องเอาของพี่น้องไป โอ้ยเอาไปไปไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่เราเราครับคนครับ
ซื้อซื้ออะไรนกกันนะ
มามาเอาเอาเอากอดกัน
พี่พี่ถือหน่อย
เอ้ยวุ่นวายกันเหลือเกิน
เอาเอา
หันหน้ามานี้นะ
เอาเอาเอา
วุ่นวายกันจริงๆ
เอาเอาเอากอดกันกอดกันกอดกัน
อ้าวเหมือนเล่น MV เลยอะ
เอาเอากอดกอดกัน
เหมือนเราเล่นเหมือนเราเล่น MV กันเลยอ่ะ
อ่ะอะไร
เออ
ถ่ายละครนั่นน่ะ
เอา slow slow motion slow motion เอาเอาพี่ออสถอยหลังมาอีกหน่อยเอา slow motion
เอาเอาเอา โอ้ โอ้โอ้มันไกลเกินมันต้องขนาดนั้นไปไปไป
เกิน
ไปไปไป
เอาเอาเอาหนึ่งสองสาม
เธอต้องอะไรนะสามสี่สอง
สามสี่สองหนึ่ง action
ครับ action
โอเคโอ้ยโอ้ยหลึก
โอ้ ย
โอ้ย
เดี๋ยวพวกเจ้าจะไปกี่ชั่วโมง
มา
ไปแค่ไปแค่สามสิบสามสิบนาทีครับ
ไปไปขึ้นรถ
เอ้ย
คนครับ
มา
ขึ้นรถ
ชั่วโมงเดียวกลับ
เอาไอ้
เขารอเขารออยู่เขารอเจ้าอยู่คนเดียว
แล้ว โอ้ยขอขออีกสิบห้านาทีรถออก
ไม่ ไม่งั้นก็ขึ้นไปส่งถึงที่นั่งเลยปะไป
นะ
นะ
อ๋อไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งรอข้างล่างก่อน
เราไม่ต้องหรอก
อ๋อ
อ๋อ
โอเคตักอันนี้
สิบห้านาที
ตักตักแอร์ดิ
บ่ายสองโมง
ฮะ
ตักแอร์ดิ
บ่ายสองโมงนี่กี่โมงแล้ว
บ่ายสองโมง นะ
อีกสิบห้านาที
สิบห้านาที
โอเค
ไปเถอะขึ้นไปเถอะค่อยร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งรอข้างล่างก่อนบ๊าย
โอเคโอเค
อ่ะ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  bye bye
บายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
นะครับนะครับนะครับ
เดี๋ยวเจอกันพี่
ไทยอุดรไปด้วยไหมไทยอุดร
บ๊ายบาย
ไทยอุดรขึ้นไปไหม bye bye ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับคืนนี้นะคะวีออสบ๊ายบาย
ไปครับโอ้โหอันนี้ครับขอจบคลิปแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ。